สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องออโต้คาร์แลนด์ช่องของเราที่จะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับยานพาหนะทั้งรถยนต์ รถถังเครื่องบินรบ และพาหนะทางทหารที่มีชื่อเสียงจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับเครื่องบินขับไล่โจมตีหลายบทบาทที่มีความโดดเด่นมากๆจากยุโรปนั่นก็คือปานาเวียทอร์นาโดเครื่องบินรบที่ได้รับการออกแบบและผลิตโดยความร่วมมือของ3ประเทศคือ สหราชอาณาจักร เยอรมนีตะวันตก และอิตาลี ปานาเวียทอร์นาโดถือกำเนิดขึ้นในช่วงทศวรรษที่ 1960 ปลายปลายถึง 1970 ต้นต้นในยุคนั้นประเทศพันธมิตรยุโรปต้องการเครื่องบินที่มีขีดความสามารถหลากหลาย สามารถโจมตีภาคพื้นดินเข้าตีทางยุทธวิธีและยังทำหน้าที่สกัดกั้นในอากาศได้ด้วย จุดที่โดดเด่นมากคือการใช้ปีกแบบปรับมุมได้ หรือที่เรียกว่า Variable Sweep Wing ซึ่งสามารถกางปีกออกเมื่อต้องการบินช้าและมั่นคง หรือหุบปีกเข้ามาเมื่อต้องการเร่งความเร็วสูงสุดในการทะยาน ทำให้ทอร์นาโดสามารถปรับตัวเข้ากับทุกสภาพการรบได้อย่างยอดเยี่ยม เครื่องยนต์ที่ใช้คือ Turbo Union RB199 จำนวน 2 เครื่องยนต์ที่ให้แรงขับสูงมาก ทำให้ทอร์นาโดสามารถทำความเร็วสูงสุดได้กว่าแมท2หรือมากกว่า 2,400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วนี้ทำให้มันสามารถโจมตีเป้าหมายและหลบหลีกการตรวจจับได้ดีมาก จุดแข็งอีกอย่างคือความสามารถในการบินต่ำในระดับติดพื้น เพื่อหลบหลีกเรดาร์ของฝ่ายตรงข้ามทอร์นาโดจึงถูกใช้ในปฏิบัติการที่มีความเสี่ยงสูงอยู่บ่อยครั้ง เครื่องบินทอร์นาโดมีหลายรุ่นเช่นทอร์นาโด IDS Interdictor Strike สำหรับโจมตีภาคพื้นดินทอร์นาโด ECR Electronic Combat Reconnaissance สำหรับสงครามอิเล็กทรอนิกส์และทอร์นาโด ADV Air Defense Variant สำหรับภารกิจสกัดกั้นทางอากาศความหลากหลายนี้ทำให้เครื่องบินลำนี้มีความยืดหยุ่นและตอบโจทย์กองทัพหลายประเทศ ในสงครามอ่าวปี 1991 ปานาเวียทอร์นาโดได้ถูกนำไปใช้จริงโดยกองทัพอังกฤษและพันธมิตร เครื่องบินรุ่นนี้สามารถบินโจมตีเป้าหมายเชิงลึกในอิรักได้อย่างมีประสิทธิภาพ ใช้อาวุธนำวิถีและระเบิดอัจฉริยะที่มีความแม่นยำสูง ถือว่าเป็นการพิสูจน์ให้เห็นถึงความแข็งแกร่งและความน่าเชื่อถือของทอร์นาโดในสนามรบ ในแง่อาวุธทอร์นาโดสามารถติดตั้งอาวุธได้หลายชนิด ตั้งแต่จรวดอากาศสู่อากาศจรวดอากาศสู่พื้นระเบิดธรรมดาระเบิดเลเซอร์นำวิถีรวมถึงขีปนาวุธนำวิถีความแม่นยำสูงทำให้มันสามารถทำภารกิจได้หลายแบบตั้งแต่การป้องกันทางอากาศไปจนถึงการโจมตีเชิงลึก ด้านราคานั้นพานาเวียทอร์นาโดมีราคาที่สูงมากเนื่องจากเป็นโครงการร่วมของหลายประเทศและมีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยในยุคสมัยที่ถูกพัฒนาสำหรับราคาต่อหนึ่งลำในยุค 1980S อยู่ที่ประมาณ 25 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ถ้าคำนวณในมูลค่าเงินปัจจุบัน ราคาจะสูงกว่า 50-60 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่งลำ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ตกประมาณ 1,800 ถึง 2,200 ล้านบาทขึ้นไปขึ้นอยู่กับรุ่นและการติดตั้งอุปกรณ์เสริมพิเศษของแต่ละกองทัพ ทอร์นาโดได้ประจำการในหลายประเทศ เช่น สหราชอาณาจักร เยอรมนี อิตาลี และซาอุดิอาระเบีย โดยแต่ละประเทศก็มีการปรับแต่งตามภารกิจของตนเอง ปัจจุบันแม้ว่าจะมีการปลดประจำการบางส่วนแล้ว แต่ทอร์นาโดก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่ในหลายกองทัพ เนื่องจากความแข็งแกร่งและประสิทธิภาพที่ยังตอบโจทย์ได้อยู่ สิ่งที่ทำให้ทอร์นาโดมีความน่าสนใจไม่ใช่เพียงแค่ความสามารถด้านเทคนิค แต่ยังรวมถึงความเป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือด้านการทหารของยุโรปในยุคสงครามเย็น การพัฒนาร่วมกันของสามประเทศที่ทำให้เกิดเครื่องบินที่ทรงพลังและมีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์การบิน เมื่อพูดถึงในเชิงเปรียบเทียบกับเครื่องบินยุคใหม่ เช่น Eurofighter Typhoon หรือ F-35 แน่นอนว่าทอร์นาโดอาจจะไม่ทันสมัยเท่าแต่ในยุคของมันทอร์นาโดถือว่าเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่ และยังคงมีความสำคัญในหลายภารกิจที่ต้องการเครื่องบินที่แข็งแรงและเชื่อถือได้ สำหรับคนที่ชื่นชอบเครื่องบินรบพานาเวียทอร์นาโดถือว่าเป็นตำนานที่ยังคงอยู่ในใจของนักสะสมและคนรักการบินทั่วโลก เสียงคำรามของเครื่องยนต์ RB199 และรูปร่างของปีกที่สามารถปรับมุมได้ เป็นภาพจำที่ยากจะลืม นี่แหละครับเรื่องราวทั้งหมดของพานาเวียทอร์นาโดเครื่องบินรบหลายบทบาทที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานและมีมูลค่าสูงมหาศาล หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้และเพลิดเพลินไปกับการรับชมเหมือนเช่นเคย หากเพื่อนๆชอบเนื้อหาแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องออโต้คาร์แลนด์ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า I see you next video.